ทุกคนวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอ แม่ครัวจะทำ พุดดิ้งนะทุกคน เราจะใช้ขนมปังทั้งหมด4แผ่นเดี๋ยวนะคะ4แผ่น ค่ะแล้วเราจะฉีกลงไปในนี่นะคะ ฉีกลงไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ฉีกลงไปใน โถปั่นของเราเนี่ยค่ะ นี่ค่ะฉีกเข้าไปนะคะทุกคน เราจะใส่ไข่ไก่ทั้งหมด6ฟอง โถเราจะพอไหมวันนี้6ฟองนะทุกคน3แล้ว4 5 6 6ฟองนะทุกคน แล้วเราจะใส่นมข้นจืดลงนมจืดลงไปนะทุกคน ปริมาณ เกือบ1กล่องนะทุกคน ใครจะหมดกล่องนึงก็ได้แล้วแต่ใครจะเอาความหวานมันขนาดไหน นมจืดนะทุกคนใส่เกือบหมดกล่องนึงเลย แม่ครัวจะไม่เอาหมดกล่อง เพราะกล่องนึงมันใหญ่ไปนะ มันเยอะไปอ่ะสำหรับแม่ครัวนะเยอะ โอ้ใส่หมดกล่องเลยจริงๆนะทุกคน สรุปแล้วปริมาณนะคะทุกคน นมข้นนมจืดเนี่ย1กล่อง นมข้นหวานนะทุกคนแล้วแต่เราจะใส่เลยค่ะ เราชอบหวานมากเราก็ใส่มากชอบหวานน้อยเราก็ใส่น้อย พอแล้วเราไม่ชอบหวานมากเท่าไหร่เราก็จะใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วนะทุกคนเรามาปั่นกันเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะทุกคน ก็จะได้ปริมาณขนาดนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะทุกคนเราจะเอาอันนี้นะคะไปนึ่งค่ะทุกคน เราดูก่อนนะคะว่าเราใส่แม่พิมพ์แบบไหน ทุกคนเราจะตักน้ำตาลทราย ละลายใน หม้อไปก่อนค่ะ3ช้อนนะทุกคนแล้วเราจะไปเคี่ยวไฟอ่อนๆนะ เสร็จแล้วนะทุกคนเรามาเทใส่แม่พิมพ์ของเรานะแม่พิมพ์ของเราที่เราไปเคี่ยวน้ำตาลไว้นะคะทุกคน3ช้อนนะแต่อันนี้แม่ครัวเคี่ยวยังไม่เป็นสีคาราเมลเท่าไหร่เราเอาแค่สีเหลืองๆก็พอค่ะแล้วเราก็เทอันนี้ลงไป เทที่เราปั่นลงไป เสร็จแล้วทุกคน แล้วเราจะเอาไปนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะนี่นะทุกคนเราก็เอาพุดดิ้งของเรามานึ่งนะทุกคนเราจะนึ่งไปประมาณ20นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกเลยค่ะทุกคน ทุกคนครบ20นาทีแล้วค่ะเราจะปิดแก๊สแล้วนะคะ เพื่อนๆพุดดิ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราเอาออกมาวางไว้ข้างนอกให้มันเย็นก่อนนะทุกคน เย็นแล้วเรามาดูกันนะทุกคนแล้วว่าเราแกะดูแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะคะทุกคน แม่ครัวก็ตื่นเต้นนะคะเนี่ยทำครั้งแรกเหมือนกันเลยตื่นเต้นตื่นเต้น มาเลยจ้ามาลุ้น เย็นแล้วนิดนึง เขาก็เอามีดกรีดข้างๆก่อนนะจ้ากรีดให้รอบๆเลย แล้วมาลุ้นกันว่าข้างในสิเป็นยังไง แล้วเขาก็เสียวจานเนี่ยขวำนะจ้า โอ้เนาะ แม่ครัวกะ อุ๊บชึบชึบ เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะจ้ะ นี่ ชึบทุกคน นี่คือพุดดิ้งของเฮาจ้า ทุกคนรู้บ่ว่า เป็นห้อยมือแม่กล้วยเองละมุงหัน พุดดิ้งของเฮาแล้วเด้อจ้า สีนี่คือน้ำตาลที่เฮาไปเคี่ยวใครอยากให้เป็นสีเหลืองก็นี่ก็เคี่ยวจนว่าเป็นสีคาราเมลก็ได้จ้า เดี๋ยวเฮาสิมาตัดเบิ่งเด้อทุกคน นี่มาใกล้ๆ เห็นชัดบ่ เดี๋ยวเฮาสิมาตัดพุดดิ้งของเฮาเด้อจ้า เฮ็ดกินเองง่ายๆอยู่บ้านเลยจ้า นี่ เด้งๆดึงๆดึงๆ เอาจังสี่เลย พุดดิ้งสูตรเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดอยู่บ้านกินเองจ้า เดี๋ยวเราเสียไปให้ย่าชิม นี่ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงอีหลีจ้าพุดดิ้งครัวบุญมาสุดยอด มึงความเด้งของมันนะจ๊ะเนี่ย สั้นๆนี่มันดีเด้ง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 เดี๋ยวเราสิซิมกันเบิ่งจ้ะว่ามันสิแซ่บขนาดใดเนาะ ย่าอร่อยไหมคะย่า
อร่อย
ชิมแล้วอร่อยใช่ไหม ไม่ถ่ายหน้าย่าให้ดูนะย่ายังอยู่ชุดเดิมอยู่ก็เลยไม่ถ่าย เอามาให้ย่าชิมกันทุกคน คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ ย่ากำลังชิมอยู่ค่ะ ย่าชิมอีกซิว่าอร่อยจริงเปล่า
หวานมัน
หวานมัน ย่าบอกพุดดิ้งของแม่ครัวหวานมัน คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะคะ ทำพุดดิ้งกินเองที่บ้านง่ายๆค่ะ ทุกคนได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ไข่ไก่ตั้ง6 ฟอง ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ